Cause I'm a really in love with you When I'm looking at this ราะคารุ่นใหม่วันนี้นะคะเป็นเสื้อชีฟองผ้าลายนะคะเนื้อผ้าตัวนี้เขาจะเป็นชีฟองแบบมีเทกเจอร์ผ้าในตัวแล้วก็จะพิมพ์ลายออกเป็นช่อเล็กๆนะคะสีแบบฟุ้งๆหน่อยดีเทลเป็นการแต่งทิมนะคะตัวนี้จะเป็นการาฟิกแบบหวานๆแล้วก็ตัดต่อแทรกทิมแบบชิ้นต่อชิ้นเลยที่อกก็จะแต่งคาดอีกทีหนึ่งนะคะ พร้อมแทรกระบายระบายรูดสวยมากส่วนแขนนะคะตัวนี้จะไม่มีลังถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในแล้วก็ขอบแขนจะเป็นปลายสม็อกนะคะรูดโดยรอบก็จะใส่เป็นแบบทิ้งๆหน่อยจะไม่ได้ถ่วงชันมากนะคะตัวนี้คอเป็นพับเย็บรูดระบายนะคะกุ้นกว้าง กำลังดีคือไม่ได้กว้างไปแล้วก็จะไม่ได้แคบติดคอนะคะตัวนี้ด้านในมีซับชีฟองผ้าพื้นนะคะด้านหลังก็เจาะหยดน้ำพร้อมโชว์ลายผ้าตึ่มตมตัวนี้จะดีเทลแบบกำลังดีไม่ได้แน่นมากแต่ว่าเน้นใส่ง่ายนะคะแล้วก็ยังดูหวานหรูด้วยลายผ้าสีผ้าอันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะพิมพ์ลายชัดเหมือนกัน จะเป็นม่วงสว่างหน่อยตัวนี้ม่วงไม่ตุ่นนะคะแล้วก็สีกรมสีกรมผ้าสวยลายดอกชัดลายดอกเขาจะสีป๊อบกว่า2ส,สีม่วงกับครีมนะคะตัวนี้มีทั้งหมด3สีนะคะไซส์ S ถึง 3XL Because you're everything to me, I'm finally I'm a real